อ้าวมาแล้วครับพี่น้อง ข่าวนี้ต้องเรียกว่าทั้งฮาทั้งงงในเวลาเดียวกันเลย เรื่องมันมีอยู่ว่า สื่อกัมพูชาออกข่าวมาว่า สนามบินใหม่ล่าสุดของพวกเขา สนามบินเตโชป่าช้านี่แหละ ที่เพิ่งเปิดมาได้ไม่กี่เดือน ตอนนี้นะครับ มีเที่ยวบินกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น เที่ยวต่อวันแล้ว ผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน โอ้โห พี่น้อง ตัวเลขนี้ถ้าไม่อึ้งก็ต้องขำแล้วล่ะ ลองคิดดูสิครับ แค่ผมฟังแล้วก็ เฮ้ย เวอร์ไปมากๆ พอมาลองกดเครื่องคิดเลขแบบบ้านๆดูเลย หนึ่งแสนห้าหมื่น หาร หนึ่งร้อยสามสิบ เที่ยว ได้ออกมาพอดีเป๊ะ ลำละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน เอ้า ผมนี่แทบจะโยนเครื่องคิดเลขทิ้งเลยนะ นึกภาพคนอัดกันมาเต็มลำ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนต่อเที่ยวบิน มันนั่งกันยังไงล่ะนั่น คือเครื่องบินพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้คือ Airbus เอ สามแปดศูนย์ นะครับ จุได้เต็มที่สุดก็ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ คน อันนี้คือยัดกันแน่นทุกชั้นทุกเก้าอี้แล้วนะครับ แต่ของกัมพูชาเนี่ยเขาเล่นลำละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคน ผมนี่สงสัยเลยครับว่า นั่นมันเครื่องบินหรือว่าเรือเฟอร์รี่ข้ามประเทศ หรือไม่ก็เครื่องบินเขาซ้อนสองชั้น สามชั้น เหมือนรถทัวร์ วี ไอ พี ไปเลยประมาณนั้นไหม เครื่องบินสองชั้นแบบรถทัวร์สองชั้น หรือไม่ก็มีคนก่อปีกมาด้วย ขี่คอกันมาแบบรุ่นใหม่ แล้วฮุนเซ็นอดีตผู้นำกัมพูชาก็ออกมาพูดเองเลยนะครับ ใช้เงินตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้กู้จีน ไม่ได้กู้ใครเลย โอ้โห พูดซะหรูเลยพี่น้อง ฟังแล้วต้องยืนปรบมือให้เลย แต่ในใจผมนี่แอบคิดนะ ใช้เงินตัวเองสร้างสนามบินแล้วได้สถิติผู้โดยสารเกือบเท่าสุวรรณภูมิ ทั้งที่เพิ่งเปิดไม่กี่เดือน มันมีอะไรจริงบ้างเนี่ย คือสนามบินสุวรรณภูมิบ้านเรานะครับ เราเปิดมานานแล้ว มีสายการบินทั่วโลกแห่เข้ามา เฉลี่ยวันละประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น คน แต่กัมพูชานี่เพิ่งเปิดใหม่ป้ายแดงเลย ยังไม่ทันได้กลิ่นไหม้จากพื้นยางรันเวย์ก็ประกาศเราเท่ากับสุวรรณภูมิแล้ว โอ้ พี่น้องครับ ถ้าตัวเลขนี้จริงนี่ สนามบินเตโชต้องกลายเป็นสนามบินมหัศจรรย์อันดับหนึ่งของโลกไปเลยนะครับ ไม่ต้องแข่งกับใครแล้ว ถ้าจะขนาดนี้เอาไปเลย ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อวันเนี่ยเข้ามาจากไหนบ้าง เพราะทั้งประเทศกัมพูชามีประชากรแค่ประมาณ สิบเจ็ด ล้านคนเอง วันละแสนห้า ถ้านับครบเดือนก็สี่ล้านห้าแสนคนแล้วนะครับ หรือว่าคนเหล่านี้ไม่ได้ไปเที่ยวครับ แต่บินเข้าไปทำงานใน call center สแกมเมอร์อย่างที่ชาวเน็ตเขาแซวกัน คือพูดกันตรงๆเลยพี่น้อง ตัวเลขมันเวอร์เกินจริงแบบนี้ ต่อให้เป็นความฝัน ยังไงก็ตื่นแล้วนะ ดูก็รู้ว่าเกินจริง แต่เอานะ่ะเขาอาจจะอยากสร้างภาพ อยากให้ดูยิ่งใหญ่ ประกาศศักดาว่าประเทศเราก็มีสนามบินระดับโลกเหมือนกัน แต่ถ้าอยากได้เครดิตจริง ๆ นะครับ อย่าไปเทียบกับสุวรรณภูมิเลย ลองเริ่มจากสนามบินเก่าของตัวเองดูก่อนไหม เพราะว่าตอนนี้จากสถิติจริง สนามบินพนมเปญเดิม มีผู้โดยสารวันละหมื่นกว่าคนเอง จะกระโดดมาร้อยห้าหมื่นในไม่กี่เดือนนี่ มันไม่ใช่โตเร็วแล้วพี่น้อง มันคือโตแบบผิดกฎฟิสิกส์เลยทีเดียว แต่พูดกันแบบเป็นกลางนะครับ สนามบินเตโชเขาก็ลงทุนใหญ่จริงกว่า สองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ เนื้อที่ หมื่นหกพัน กว่าไร่ แถมเป็นสนามบินระดับ ซี เอฟ ซึ่งรองรับเครื่องบินใหญ่ ๆ ได้จริง อนาคตถ้าบริหารดี มีสายการบินเพิ่มมากขึ้น ผมว่าก็มีสิทธิ์โตได้แน่ครับ แต่อย่าเพิ่งมโนตัวเลขให้เวอร์เกินไปเลย ไม่งั้นจะกลายเป็นข่าวไวรัล ขายขำให้ชาวโลกมากกว่าความภาคภูมิใจของชาติ เพราะว่าตอนนี้ทั้งโซเชียลเขาขยี้กันสนั่นเลยครับ มีคนบอกว่าเครื่องบินรุ่นใหม่คงชื่อ Airbus Scamliner หนึ่งหนึ่งห้าสาม บางคนบอกว่าอาจจะเป็นเที่ยวบินพิเศษของ Scammer Airline เอาสนามบินเตโชป่าช้าจะรุ่งหรือจะร่วง คงต้องรอดูต่อไปครับพี่น้อง